ค่ะ
ครับนมัสการค่ะพระอาจารย์
ครับ
นมัสการค่ะ
ครับเอาเจริญพรเด้อโยมแม่ ถ้าอยากได้พันคูณพันพูดถึงว่าลาวคือจังหมู่บ้านนี่เนาะจังเจ็ดเก้าหนึ่งถ้าอยากได้คูณพันคูณพันก็ติดตามมาพิมพ์รอไว้โลดเด้อมื้ออื่นได้แน่นอนพันคูณพัน
ค่ะ
วันพุธที่เจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ที่เจ็ด แม่นได้แน่นอน ลูกจะเน้นให้ดอกถ้ามันชัด
ค่ะ
ถ้าบ่ชัดลูกก็จะว่าบ่ชัดเด้อถ้าชัดนี่ลูกจะให้เน้นพันคูณพันโลด ส่วนมื้ออื่น
ค่ะ
ค่ะ
เด้อ
เป็นวันพุธนะคะ วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องพิมพ์รอนะคะ
แม่น
พระอาจารย์เราขอวันต่อวัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
พระอาจารย์ค่ะ
ผู้ละร้อยเพิ่นเด้อ เขาพรรษาบ่เอานัก
ครับ สาธุแม่สาธุนำ
เก็บไว้อยู่ลูกบ่ให้แน่เอาไป
สาธุนำ
บ่
ฝากเบิดเงินก็ได้
ค่ะ
ดีแล้วล่ะเก็บไว้กินไว้ใส่เจ้าของนำ
มันว่าก็ใจเจ้าของ
เฮาก็แบ่งเฮ็ดบุญเฮา
ทำ
เมื่อวานนี่
นำ
แม่นจ้ะ
ข่อยบ่อยู่ลูกข่อยไปหารถรถรถข่อยหมุนเบิด
คืออยากถูก เลขดูๆทุกงวดทุกงวดนี่ลูกจะแนะนำวิธีเด้อ
อืม
พากันนั่นถูกแล้วนะอย่าพากันดีใจเราไปเอาเบียร์เรามากินก่อน
อ๋อ
เด้อ
เขาบ่กินเบียร์กินเหล้าเที่ย
ส่วนมากจะเป็นจั่งซั้นกัน
จ้ะ
จะเป็นจั่งซั้น
อืม
เนี่ย
ดีใจหลายไปเซ็นมากินก่อนนั่นจะเป็นจั่งซั้นคน
ก็ข่อยสิถูกเลยเล่าข่อยรู้อยู่ข่อยปวดอันนี้ล่ะ
คือคือให้เฮ็ดจั่งซี้ให้พากันนั่นเฮ็ดบุญก่อนเด้อใส่บาตรยามมื้อเช้าก็ได้อือว่าเจ้าของถูกแล้ว
อันนี้เงินมาสวยก็โมทนาไปเนาะ
ข่อยมีแต่ทำบุญแล้วเขาบ่สนดอกน้ำเหล้าน้ำเบียร์
แม่น ได้คือกัน
จ้ะ
เราบ่เฮ็ดเช้าได้เฮ็ดมีโอกาสเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อนฉลอง
อืม
เพราะว่ามันเป็นเงินเทวดา
อ๋อ
คือเพิ่นให้มาจั่งซี้แล้วบ่อนว่าจะได้กันทุกคนเนาะแม่บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้นั่นน่ะคือมันขึ้นอยู่ที่ดวง
จ้ะ
ดวงของแต่ละคน บางคนก็ได้น้อย บางคนก็ได้หลาย
โยมยายสิ
สิสิไปอยากได้หลายคือเพิ่นมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าดวงเรามีส่ำนั้น
บ่
ในเพื่อกินให้บ้านก็เอาดอกข่อย
ฉะนั้นเนาะ โยมยายกลับก็สิเฮ็ดเป็นเพื่อนกับเพิ่นไว้
ตรงๆเขาให้ซื้อ 10บาทส่ำกันก็ซื้อ
ครับ
คันเพิ่นได้เลขให้เพิ่นบอกแล้วก็สิโอน
10บาท
อืม
มาเดะ โยมยายมักเฮ็ดบุญอยู่
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดน้อยมัน
สิกลับมื้อใด
แล้วแต่ลูกสาวเพิ่นสิพากลับ
เทหินแล้วพู้นล่ะค่ะ
อืม
วันที่เก้าพู้นเนาะ
มันน่ะดังอยู่หมดมื้อเอาโลดโอ้เมื่อคืน5ทุ่มทุ่มเช้าตั้งแต่ตี4พู้นเว้ย
ว่าอั่นฟัง
คือเจ้าอั่นก็สิได้หลายตัวทางอื่นเพิ่นก็บ่อึดเงินอึดทองเนาะ
ครับ
ออกเจ็ดเก้าเลขพระอาจารย์เด้อ
อืม
ครับแม่
ถือผู้ละหลายปานใดคุณยาย
อืม
ผู้ละสิบบาท
เพิ่น
เพิ่นได้เงิน
ลบ
คือบอก
อ๋อจังหวัด
10บาทเด้ก็ได้10 บาทเพิ่น
จังหวัดอุดรโยมแม่
พระอาจารย์คือบอกเอาพันคูณพัน
เคยจำได้
ครับ
ลบเลขศูนย์โพด
ข้อยบ่ได้ถามเลาคันข้อยถามเลายามใดข้อยไปซื้อมันบ่เข้าข้อยก็เลยบ่สิถาม
มีมี มีโยมแม่
เอาเลขศูนย์ออกหลายตัวโพดว่าซั่น
อืม
ครับ ครับ
อ้าย
ครับ
มีหมูอยู่
เพิ่นดีใจ
ดีใจมีหมู
โทษกัน
ครับ
สู้กันว่าซั่น
นี่เรา
ครับ
ขี้ไล่เงี้ยข่อยบอกก็คัก
ยายเนาะโอ้
ครับ
คุณยายอย่าซ้ำเติมสันเลย
โอ้บ่ซ้ำเติมดอก
ครับ มื้ออื่นมื้ออื่นค่อยโทรมาเด้อช่วงบ่าย
บ่ก็ยังได้นำกันแม่
โอ้ยเจ้าแม่ไทยเอาเวลาเพิ่น
งวดนี้ละ
ครับได้ครับ
ดีใจน่ะ
งวดนี้สิเอาน้ำอยู่ดอกคุณยาย
ครับ ครับ
เราว่าขี้ร้ายแรง
ครับ
ปวดอันนี้อยู่นี่
กินไร
ครับแม่
ก็เลย มื้อแลงมากูจังคำเอ้ยฉันมองบอกตัวใดออกตัวนั้นเลยว่าซั่น
เออบุญบุญนี่ไผสร้างไผก็ได้โยมแม่
เลยเอาเงินมาให้
ดีใจบ่มีหมูได้สิบบาทน้ำอยู่
ดีใจอยู่
เพิ่นก็ได้สิบบาทเลยหัว
มีเพื่อน
ครับบอกเบิ่งช่องเบิ่งช่องใดน้อโยมแม่
ไปลาวบ่
ฮานอย
ขะน้อย
เล่าเล่า
อืม
ครับ
เบิ่งเพจปลอม
อีหลี มันฮ้อนตรงนี้
ครับ
ต้องเข้ามาลึกๆสิใช่เนี่ย
อาจารย์เราจอดรถ
ครับ ใช่พ่อ
เราได้หลายปานใดเนาะผู้นี้คนผู้ใหม่นี่
ครับ อ๋อครับ ครับ จังหวัดอุดรโยมพ่อ
ตอนนั้นนะตอนพ่อเขาป่วยนี่ถูกเลขดีดีถูกทุกงวดทุกงวดบ่รู้ว่าผัวสิตายบ่ตาย
ครับ อยู่วัดป่าทองธรรมนิมิตรโยมพ่อ
อืม
ทองธรรมนิมิตร
ตอนเจ้าเลยทายเอาไว้
ครับ ครับ
มีแต่ผู้ถามหา
อ่าอำเภอพิบูลรักษ์อ่าตำบลบ้านแดง
ตามเราเด้
ครับพิบูลรักษ์
อุ้ยแม่นหยังแม่
ครับ รักรักพิบูลรักษ์
อำเภอพิบูลรักษ์
รักรอเรือ
ครับ
เออแค่ใจอยากมากอะ
ตำบลบ้านแดง ครับ
เพราะว่าบางคนเพิ่นเห็นเพิ่นมาแต่ว่าทายให้เขาเจ้าเบิ่งเด้
อืมผู้เพิ่นอยู่ไกลกว่าเรา
บางคนเพิ่นก็อยากร่วมทำบุญ
ผู้อยู่ไกลมันได้ผู้อยู่ใกล้บ่ค่อยได้
เพราะว่าสร้างโบสถ์เนาะมันก็
ครับครับ เชิญเชิญเชิญเลยโยมพ่อ เพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างสร้างบูรณะวัดวัดอยู่โยมพ่อครับ
ไปอยู่ไสก็ได้สร้างอยู่หั้นเนาะ
อืมบารมีเรา
บารมีเลาหลาย
โอ้ถ้าวันพุธต้องเป็นพรุ่งนี้โยมพ่อครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
ก็โทรมาล่ะหมอ
มันผู้นั้นโทษตามกันตามกันยังยัง
บ่โทรบ่โทรว่าสิถามออกไปเลขบัญชีเลยบ่เด้อ
ถามพุทธถามกับถามถามหลายอยู่
พูดถามอยู่บ่
ผู้อยากได้นะบังเอิญแต่ว่าก็มี
แมน
ทั้งถามบัญชีทั้งอยากได้มื้ออื่นนี่บ่ค่ะ
แมน
ให้คนมารับสาย
ตั้งแต่งวดวัดกุดแห่น่ะแม่แฮงรับ
หาแอดมินแล้ว เอาลูกชายมารับ
บอกแต่ตัวเลข
ว่าแฮงเว้า
ให้
ตัวเลขเนาะ
บ่เป็น
หลวงพี่ เอาลูกชายมันเป็นแอดมินให้
เว้าบ่เป็น เว้าบ่เป็นดอก
นี่บริการสิมานอนเฝ้าอยู่คืนนี่
นึกว่าเพิ่นมากวดอันนี้ยังท่วงเลขอัน
มีเพิ่นว่า
ว่าผู้ใดสิมานอน
หกสองอยู่ที่กับ
เอามีกระจู
บ่
มื้อนี้สิมานอน
ได้ซื้ออยู่เด้
มีกัน
เป็นหมู่หลวงพี่ว่า
อว่าซั่น
เออ
ซั่นย้านเขามาฆ่า
สั่นเฮาก็ได้ล่างได้บนเด้เนาะ
นี่
สี่บอกเลขอยู่มากวด
บ่ก็บอก
นี่เลย
เดิน
เจ้าอยู่เขาก็ลืมเป็นเขา
หกสอง
ก็ลืม
เพิ่นก็ลืม
เหยียบสมว่าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
ต้องไปซื้อแล้วหังว่าเขาบ่ได้ซื้อก็ยังเถียงกับมอง
บักมิกกับพ่อใหญ่น้อยสิมานอนเฝ้าหลวงพี่อยู่ซั่น
พากันมากวดเดิน
เพิ่นนั่นวังหันซ้ายจ้าซ้ายพระอาจารย์
นนท์
ก็ยังว่าเว้า
นนทบุรี
เพิ่น
ครับ
คือจัง
ถือกอยู่บ่ค่ะ
เพิ่นอยากมาติ
แม่นเพิ่นจะมา
ปัดโถเพิ่นได้หลายปานใด
เป็นอยากมาเที่ยว
ลูกก็บ่ได้ถาม
แต่ว่าเพิ่นได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
โซแม่น
เพิ่นก็สิได้หลาย
ส่ง
โอ
ล่ะเพิ่นมา
สิได้หลายนั่นล่ะ
้
อ่า
อยากมาเล่น
เพราะว่าทาง
สิมา
มาเที่ยว
ทางทางท่านเพิ่นซื้อหนักอยู่แล้วแม่
แม่น
คันถามจั่งซี้เนี่ยคือต้องถูกหลาย
แม่น แม่น
เบิ่งจากช่องใดเพิ่นว่าเบิ่งจากไสล่ะ
เพราะว่าจากใจ
เบิ่ง TikTok ของไผของแม่บ่
บอ TikTok ซึ่ง TikTok เขาดึงไป
เฟซปลอม
บ่
ซึ่งปลอม
ติ๊ก
บ่ได้ลง TikTok บ่
บอ
บ่
บ่มีผู้เฮ็ด
บ่มี TikTok
มันจะมีบางเขาดึงไป
TikTok จักคน
เอ้าแล้ว TikTok คือมีเบอร์ลูกบัด
มันก็มีเบิด
เอากันเขาก็เอา
กกระดาษ
ล่ะ
โอ้
จากเฮานี่แหม
น่ะเด้กระดาษที่เขียนน่ะเด้
โอ้ บ่
เขามากอบของเฮาไป
เขาเอาไปเบิด
โอ
ผู้เฮามาอ้ยู่นั่นมาทายจังซี่
เขาดูดไปเบิดซุช่องค่ะ
ที่
โอ้
แม่ง
บัดลงไปมื้อนี้ล่ะพระอาจารย์บ่ได้นอนแท้กำลัง
บ่แน่นอน
บ่
สิลงนี่เบิด
แหล้วเนาะ
เพราะว่ามันกับเม็ดเดียวนะมาจากเก้าศูนย์มันวะ
แม่น
แล้วก็มาเจ็ดเก้า
ครับ
มาอีกแล้วพี่น้องสายบ่ว่าง
ครับแม่
หารวมเฮ็ดปุ่มนกันเด้อพี่น้องนะคะเพิ่นกำลังสร้างโบสถ์อยู่นะคะ
ครับเจริญพรแม่
FC สำหรับตำลาวจะได้ในเป็น
ไปห้ามไปพักผ่อน
ไปเฮา
เป็นในวันพรุ่งนี้
กินข้าวที่ล่ะ
อาจารย์รับ
นะคะ FC เนาะ
ครับ
ไป
สำหรับท่านไหนที่
เอาก็สิได้ไปหานั่น
เอ๊ะ
เข้ามาติดตาม
ครับแม่
ไป
มันเป็น
นะคะ
ไปนอน
ก็
พักอยู่
เว้น
สิไปคือกันแม่
นี่หรอปะ
อืม
เพราะว่าสิไปเฮ็ดงานสิไปทางอำเภอเพ็ญ
พวกว่าสิไปแล้วล่ะก็เลยมาเห็นสองย่ายยาง
อ๋อวัดไอ้ป่าทองคำนิมิตร
เฮี้ยงกันลองซอง
เป็น
แล้วพัก
มาก
ตาทายดีแท้เจีย
ผ่อนมันนี่แล้ว
แม่
จังหวัด
ไป
ขอบคุณหลายๆแม่หวัดดีจ้า
อุดร แม่อำเภออำเภอพิบูลรักษ์
ข่อยเฮ็ดอันนั้นมาเด้ลาบปู
โอ
ครับ
้
แต่บ่มีข้าวเหนียว
มันก็โชคดีตรงที่ว่าเขามีเบอร์โทรโซ่ให้
ค่ะ
อืม
ไผเอาไปก็สร้างแล้วเบอร์โทรพระอาจารย์อยู่หัน
มันจะมีเบอร์โทรหลวงพี่คือเก่า
ข้าเจ้าก็เลยเห็น
มันก็เลยเป็นการกระจาย แต่ว่าเขาก็ระวัง
แต่ว่ามันยังบ่เป็นการดีสำหรับผู้มาไทย
อ่า บ่ได้หยัง
ผู้มาไทยนี่ยอดวิวตก
เพิ่นได้ บ่
ผู้ได้ซุมนั่นซุม
เอ้าเขาดึงไปเราได้เงินบ่บัด
บ่แล้วเขาเอาไปเป็นของเรา
บอบอซุ่มดึงไปเขาก็ได้ของเขาค่ะละ
ยอดวิวก็บ่ได้
เอ้าเขาคือดึงได้จั่งใด
อืม
โอ้มันก็เป็น
เขาก็ดูเอาคลิปเฮานี่เดี๋ยวไป
เขาก็เห็นนี่เขาก็
เขาก็มีวิชาแหมค่ะ มีวิชา
เห็นมันออก
นั่นละ
ของเขา
ไปก็
มีส่วนมากมันมีแต่ปลอมๆทั้งนั้น
หั่นล่ะ
แล้วก็ซุ่มซ้อมมาซุ่มหนึ่งมันจะเอาเข้าไปแล้วก็ดึงเข้ากลุ่ม
ช่องจริง ๆ เอาไป
เชิญเข้ากลุ่ม
เอาไปขายเอาเลขไปขาย
ไปปักลิงก์
ไปปักลิงก์
แต่ว่าของเรานี่บ่มี
ไปปักเว็บ อืม
ฮ้วยแต่ก่อนลูกดังๆนั่นมีฮอดซองซองจานโต้งตัวซองละหมื่น
ของเราบ่มีเว็บบ่มีลิงก์ค่ะ
แมนเขาจะเอาแมน
ซองละ 5,000นี่แม่บัด
ค่ะ
อ่านั่นละเขาได้
ก็มี
โอ้ ค่ะ
ครับนมัสการค่ะพระอาจารย์
ครับ
นมัสการค่ะ
ครับเอาเจริญพรเด้อโยมแม่ ถ้าอยากได้พันคูณพันพูดถึงว่าลาวคือจั่งหมู่บ้านนี่เนาะจั่ง79บางหนึ่งถ้าอยากได้คูณพันคูณพันก็ติดตามแล้วพิมพ์รอไว้โลดเด้อมื้ออื่นได้แน่นอนพันคูณพัน
ค่ะ
วันพุธที่เจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ที่เจ็ด แม่น ได้แน่นอน ลูกจะเน้นให้ดอกถ้ามันชัด
ค่ะ
ถ้าบ่ชัดลูกก็จะว่าบ่ชัดเออถ้าชัดนี่ลูกจะให้เน้นพันคูณพันโลด ส่วนมื้ออื่น
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เป็นวันพุธนะคะ วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องพิมพ์รอนะคะ
แม่น
พระอาจารย์เราขอวันต่อวัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ